เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Dog Mouse นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive เช่นเคยนะครับผมกับตัวละคร ผู้มาเยือนคนใหม่มิวๆนั่นเองนะครับผม ก็มาดูเรื่องทักษะของเขากันเลยนะครับทักษะของเขานะครับผมทักษะเรียกใช้ที่1ครับสู้ๆเด้อเมื่อถือเข็มฉีดยามิวๆสามารถกด R เพื่อเต้นและฮิววินาทีละ20หน่วยให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะ3เมตรนะครับผมโอเคมา เราไปเข้าเกมกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
2,000 years later.
โอ้โหกว่าจะได้ห้องโคตรนานเลยฮะ มากดพร้อมเลย โอเคครับผมเรามาอยู่กันในด่าน ป่าโกงกางนะครับ นะฮะ เริ่มมาก็ หายาก่อนเลยครับผม ผีอยู่นี้วะ ผมว่าน่าจะใช่อยู่นะ อุ้ยเริ่มมาก็เจอเลยโคตรดวงดี เจ๋วจัด โอไอเทมก่อนเลยครับไม่ต้องรีบครับผมต้นเกม ยังไงก็ตั้งทุบไว้อยู่แล้ว mewmew นะครับผมถ้าเขาไม่มีเข็มฉีดยาเขาจะใช้ skill ของเขาไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องถือเข็มฉีดยา อุ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้เสียงดังเฮ้ย skill check ไม่เคยจะแม่น เพื่อนเรายังไม่มีใครโดนตีเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวทูบไปตั้งก่อน ผียังตีใครไม่ได้เลยอะ แล้วเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวนี้ทูบเขามีแบบ ค้นกล่องเดียวเจอ 2 อย่างเลยวะโคตรดี
ตะวะปิภะตะนะสะกะจะจะสะเพทะวะปีศาเจวะ ภาละวะกาทะหิ
คนคุกเหรอเนี่ย
รักขัง ตะละปะตา
โอ้โหมาละ เจ้าจัด เขามาไล่ผมก่อนด้วยนะประเด็น สารเสกมา ใครโดนเดี๋ยวรอเขาโดนตีแล้วเราจะไปใช้ skill ให้ดูนะ ช่วยสวดละ แต่ตอนนี้ช่วยเขาสวดไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห กด skill พลาดโทษทีเพื่อน เดี๋ยวเราไปเอาเข็มฉีดยาก่อนแล้วกันนะ จะได้ใช้ skill ให้พวกนายได้ โอ้ยมัน เสียงมันกิ้งกิ้งมาว่ะ เอาอยู่นี่หรอกเหรอ โอเคครับผมเดี๋ยวรอเขาสลัดคนคุกหลุดก่อนแล้วกันนะ โอเคไหม แล้วเราก็จะกด R เพื่อที่จะใช้ skill ให้เขาได้นะครับผมนี่ วินาทีละ20หน่วยครับผม แจ๋วจัด ไป แล้วก็เวลาเราใช้เสร็จนะครับผมเข็มฉีดยาก็จะหายไปนะฮะแต่เรารีฮูได้หลายคนนะ
สัจจะสัพเพ
ถือว่าเป็น skill ที่โกงใช้ได้อยู่นะเนี่ย
วคัทยปิยะคัคขังตลปัตตังทิสวาสัพเพยคา
เฮ้ย skill พลาดอีกแล้วโทษครับโทษครับ
ติสักกัสสะวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธังอลวกัสสะทุกสาวุธังยามานัสสนายนาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลยตินะโมพุทธายะปะธนมัคคัสสะจะสัพเพทวปิสาเช
โอเคเสร็จหนึ่งหุ่นละ โอ้ยยูริ โอ้ยเมื่อกี้เราเห็นเข็มฉีดยาอยู่ตรงไหนแต่หน้าเขาน่าจะใช้ไปแล้วนะ
วะอลวคัทยปิยะคัคคังตลปัตตังทิสวาสัพเพยคา
skill check ไม่แม่นอีกแล้ว โอเค ใช้ได้อีกหนึ่งหุ่น อ๋อเราค้นกล่องแป๊บ เฮ้ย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  เฮ้ยยังไง อ๋อเขาไปไล่คนหนึ่งละเราต้องไปหาเข็มฉีดยามาอีกนะครับผมเพื่อที่จะ ใช้ skill ได้อีก ผมต้องไปหากล่องแดง แต่ผียังตีใครไม่ได้สักคนเลยอะ ตัวนี้พายไม่ได้เหรอเนี่ย โอเคผมต้องไปหากล่องแดงเพื่อจะหาเข็มฉีดยา ไปใช้ skill อีกทีนะครับ เป็นสาย sup ก็งี้ฮะต้องวิ่งหายาให้เพื่อนก่อน เจอแต่ไม้เรียว ไม่มีกล่องเลยอ๋อมีกล่องมีอยู่กล่องหนึ่ง เอาหวัดดีพี่ปิ๊ง ไม่เลียวอีกแล้ว ไม่เจอยาเลยว่ะไปเจอหลอดเดียวตอนต้นเกมเนี่ยนะ เฮ้ยข้างล่างมีอยู่กล่องหนึ่ง แต่เปิดไปแล้วอะ โอเคตรงนี้มีอยู่กล่องหนึ่ง แต่ไม่ค่อยอยากลงมาข้างล่างเลยเนี่ยเพราะว่า มันจะวิ่งช้าเพราะน้ำโอ้ย โอ้ยเพื่อนเราตายอีกแล้วอะ ขึ้นแบบนี้ไม่ได้ด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวเอาวิญญาณเพื่อนไปชุบแล้วกันนะ สายซับที่แท้ทรู มันเฝ้าวิญญาณเลยปะเนี่ย โอ้ไม่เฝ้าฮะ ไม่เฝ้าไม่เฝ้ามันไม่ได้เฝ้าวิญญาณ แต่เดี๋ยวเราต้องไปหากล่องแดงอีกสักกล่องโอ๊ย มาดิมาดิโอ๊ย วาย โอ้โหเปิดก่อนวายเดี๋ยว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 พี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ เราไม่เคย มีอะไรที่โกรธแค้นกันมาก่อน อย่าเล่นงานกันเลยนะครับ โอ้โหเจนโดนละ เชียแล้วไง โอ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว เราต้องวิ่งไปก่อนเดี๋ยวเจอยาแล้วเดี๋ยวใช้ skill หมู่อีกทีนึง เจนโอ้ย โอ้โหทำไมต้องตามผมด้วยล่ะครับ ผมเป็นสาย sup นะพี่ไม่ใช่สายบวก ไปตามอีกคนไป นะครับยังไงครับ ตามผมมาด้วยวะครับ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก ไปละ ดึงฮุกผมป่ะดึงฮุกผมป่ะ จุกให้ก็ได้อ่ะจุกให้ก็ได้อ่ะปั่นเถอะโอ๊ย ชิบหายแล้วดึงฮุก ไปแล้วพี่ โอ้โหเร็วขึ้นด้วยไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันจะดึงฮุกผมแน่นอน ชิบหายแล้วไปแล้ว โอ้โหแม่งไม่โดดตามมาโอ้ยไม่ได้กินผม ผมบอกเลย มันไล่แล้วไง โอ้โหเปิด skill วิ่งไวซะด้วย สุดจัดประหลัดบอกจริงคนคนนี้ ยังไงฮะอันนี้ โอ้ยติดอะไรอะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วโอ้โหจะตายพอดีเลย โอ้โหโดนตุยท้อง อ่ะก็เอาดิจุกจนเครื่องเสร็จอ่ะเอาดิเดี๋ยวก็มีคนมาชุบ ใส่ซับไม่ที่ดีไม่ต้อง ซับอย่างเดียวนะฮะเราบางทีเราก็ต้องบวกบ้างนะฮะบางที มีใครไปชุบผมยังอ่ะเอ้ยแต่มีคนเก็บวิญญาณผมมาแล้วว่ะเจ๋ง ยูริดีมาก support ดีมากเพื่อนมันมาแล้วอย่าเพิ่งชุบ เห็นปะมันเห็นปะมันไม่เห็นมันไม่เห็น โอเคโอเคไปหาที่ชุบ มันมาแล้วจะมาชุบอะไรตอนนี้ ตาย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  เอาละสิ อุ้ยอุ้ยฮุกไม่โดน รอดออกไปได้ก็ได้พอแล้ว ไม่ต้องชุบผมก็ได้นะ โอเคแต่พี่แป้งเก็บวิญญาณผมมาแล้ว ใครถ่วงให้พี่แป้งทีดิ กำลังโดนไล่อยู่เลยอะ โอ้โห มาเร็วจัด ไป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  โอ้ยลงมาข้างล่างเอ้ย อุ้ยเทคนิคผิวมาก ลุกไม่ได้ ตายห่าแล้วโดนอีกทีเดียวตายแล้วเนี่ย เออเจน support ที นี่แหละ โอเคช่วยผมก่อนเร็ว เดี๋ยวจะได้มาช่วยกันฆ่าผี โอ้โห โอ้ดีมันไล่เจนอยู่นะฮะ มา ผมจะมาช่วยแล้วพี่ มีเข็มฉีดยาไหมโอ้ยมีอยู่มี energy drink ไม่ทันละมันมาละ โอ้ย โอ้โหฮุกโดนได้ยังไงวะ ไม่ตาย ไปแล้ว มาดิ โอ้โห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  โอ้โห เชี่ยแล้วไง เฮ้ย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 ขวางขวาง เฮ้ยไม่เปิดกล่อง มันไล่แล้ว ช่วยด้วย โอ้โหติดอะไร โอ่งอย่าเพิ่งติดตอนนี้ขอร้อง อุ้ยหนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวจะหมดเลือดจะตายอยู่แล้วไม่น่าห้าวเลยโอ้โหแล้วเดินมาเจอพอดีเลย มันจะซวยอะไรได้ขนาด โอ้โหไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่โอ้โหแล้วพี่แป้งหนีออกไปแล้วตายห่าแล้วทีนี้ เอ้ย เฮ้ย ลงโอ่งแล้วไปแล้ว ดักวะเนี่ยดักผมหรือเปล่าครับ อุ้ย มันฮุกโดนอีกอะ โอ้โหแขนอะไรกูเนี่ย มันแขนอะไรผม อือหือ แล้วเพื่อนอีกคนออกไปแล้วปะเนี่ย โอ้โหแค้นอะไรกันเรามีความแค้นอะไรกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย สุดยอดจริงๆ ขออีกเกมแล้วกันนะ โอเคมากดพร้อมกันแล้วด้วย โอเคเอ้ยไอ้บุ๋งบุ๋งนี่คนเกมเมื่อกี้ปะเนี่ยใช่ไหมที่มันอยู่ลีเกมเมื่อกี้เนี่ย ใช่เลยนะฮะ โอ้โหแล้วอยู่ด่านเดิมด้วย อยากเจอด่านใหม่อ่ะ ป่ากงกลางแล้วอยากเจอวีเซลดาวอ่ะ ไม่ใช่แต่ช่างมันเถอะ ด่านใหม่ไอ้ด่าน ป่ากงกลางก็ป่ากงกลางแต่หา ยาก่อนลำดับแรก คนมาร์กผีมาให้ละ พี่ดอนเจอยาป่ะ ไม่เจอเลยเหรอ ต้องการยาโดยด่วนตอนนี้ ไม่เจอยาอีกแล้ว คนคุกแล้วเหรอ จริงจังปะเนี่ย โอเคแล้วโดดลงมาโอเคเจอยาแล้ว ใครมาค้นมาให้ไม่รู้อะแต่ขอบใจมาก เดี๋ยวเราเอาไปฮิวเพื่อนที่หลังนะครับผม skill heal กลุ่มนี้ก็ มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าหลอดเดียวก็ฮิวได้หลายคนเลยอะ โอเค ฝากเก็บไปหน่อยนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหพี่จะตามผมอย่างนี้ไม่ได้ อุ๊ย ไม่มาไวจังวะ ไปแล้วครับ พี่ดอน help me เฮ้ย ดึงเยอะยังไง เฮ้ยติดอะไร เขาโอ่งแล้ว โอ้โหตามไม่ปล่อยจริงๆ ผมไม่ทำอะไรให้เหรอครับเขาโอ่งแล้ว โอ้ยาว สุดยอด ผมไม่ทำอะไรให้พี่ครับ ไล่ตามผมไม่พักเลยตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วเนี่ย โอเคเห็นออร่าเห็นออร่า เดี๋ยวเราต้องไปแอบเอายามาก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะฮิวให้ตัวเองไม่ได้นะถ้าฮิวให้ตัวเองรู้สึกว่าจะต้อง ใช้หลอดเดียวฉีดเหมือนปกติ เอา energy drink ไว้ดีกว่า จะตายอีกไม่ได้นะตาเนี้ย โอเคเดี๋ยวไปเก็บยาก่อน เยี่ยม เดี๋ยวเราค้นไว้ฮะ3หุ่นก็น่าจะพอแล้วนะ โอเคเสร็จแล้วหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนี้หุ่นสวดแล้วดูเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยว่ะ เดี๋ยวไปช่วยพี่ดอนเขาสวดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอคนบาดเจ็บแล้วโอเคมา เอาได้คนตายแล้วอะ ฝากชุบทีนะ
พุทธายะมะพะธนะปะกะสจะสัพเพทวาปิสาเทวะอาละวะกาทะโย
คงไม่มาใช่ไหม โอ้โห ทำไมพี่เห็นผมง่ายจังวะ มันทำลายวิธีด้วยเนี่ย เฮ้ยพี่ออฟช่วยทีดิ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ รอคนเขาชุบเสร็จ เฮ้ยไปฮิวให้เจนไปฮิวให้เจน เอ้ยฮิวให้ยูริ เชี่ย มาผิดทาง พี่ดอนพี่ดอนพี่ดอนมานี่มานี่ โอเคฮิวเลย
อีกแล้ววะ
ฮิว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  โอเค
พุทธายะมะพะธนะปะกะสจะสัพเพทวาปิสาเทวะอาละวะกาทะโยปิยะอัคขังอลปะตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสกัสสะวจยามานัสสะนยานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพะธนะปะกะสจะสัพเพทวาปิสาเทวะอาละวะกาอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพะธนะปะกะสจะสัพเพทวาปิสาเทวะอาละวะกาทะโยปิยะอัคขังอลปะตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสกัสสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสะคทาวุธังอาละวะกัสสะทุสาวุธังยามานัสสะนยานาวุธัง
มารวมตัวกันปั่นเลย ใช่จริงด้วยนะรู้สึกว่าจะฮิวตัวเองไม่ได้แต่ฮิวให้เพื่อนได้อะเนี่ย แต่จะให้ดีฮิวเป็นกลุ่มจะคุ้มกว่านะครับ ฮิวไปเรื่อยๆครับผม ล่อมาปะเนี่ย โอเค ปักซะพี่ดอน ผมไม่สวัสดีคุณฮะ เฮ้ย โอ้โหอยู่ตรงนี้หรอกเหรอ นี่ไงชกหน้าไปดิ เราเป็นคนห้าว เดี๋ยวผมต้องหายามาชุ มาให้ตัวเองก่อนนะเนี่ยเอาเลยพี่ออฟตายไปแล้วด้วยชิบหายแล้วครับ ผมหายาก่อน บางทีฮิวให้คนอื่นก็ต้องฮิวให้ตัวเองด้วยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ตายแล้วมันเฝ้าวิญญาณหรือเปล่า Energy Drink โอ้ย โอเคบวกกับพี่ดอนอยู่ โอเค มันเฝ้าวิญญาณแน่ๆไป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  ไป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 ให้ไวเลยโอ๊ย ลงอง อุ้ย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 ไปดิ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายอยู่แล้ว ไปชุบพี่ออฟก่อน โอ้ยเหลือพี่ดอนคนเดียวแล้วเนี่ยตายห่าแล้วแล้วมันตามมาแล้วด้วยรีบชุบ รีบชุบครับผมรีบชุบ โอเคเยี่ยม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  ยูริเขาออกไปแล้วอ่ะ แจ๋วเลย ชุบผมด้วยครับ เดี๋ยวสวดอีกคนหนึ่งเสร็จแล้วจะได้ไปบวกเหมือนกัน ดูพี่ออปูกันดีกว่า อุ้ยเอาเรื่อง โอเคมันไม่สนใจคนเก็บวิญญาณเลยแจ๋ว มันเจ๋งที่สุดเลยเว้ยแก สุดยอด พลิกเกมได้ว่ะ หวังว่านะ แต่ก่อนอื่นผมต้องหาไอเทมก่อน ปั๊มยาให้ตัวเองด้วย โอเค ประคำก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมรีบไปสวดให้เสร็จเลยดีกว่า อุ้ย ตกใจหมดเลย จริงเลย อุ้ย เกือบไปแล้ว ไปแล้วครับ พี่ดอนช่วยที ทำอะไรสักอย่างมัวแต่ม้วนสายสิญจน์อยู่นั่นแหละ แทนที่จะไปสวดได้เสร็จเนาะ ผมค้นกล่องหายาก่อนไม่มียาไม่ไหวอะเนี่ย โอเคแจ๋วเลยขอใช้ให้ตัวเองก่อนแล้วกัน ไม่งั้นไม่ไหว อยู่ให้คนอื่นได้แต่ตัวเองไม่รอดก็ไม่ไหวนะ ต้องรีบไปปั่นก่อน อีกเฟสเดียวผมตายแล้วเนี่ยตายครั้งเดียวผมตายเลยแล้วเนี่ย
จายวะ วะพาทะนะ ภะกัจฉะ สัพเพ ทวะปีศาจวาอาฬวกาทะ
ประกอบพิธีประกอบพิธี
อิวะ คักขัง
อุ้ย
ตะละปัตตัง ทิสวา
เฮีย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  เฮ้ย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 ยังไงเห็นเปล่า เห็นว่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปสวดให้สุดไปสวดให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกประตูนิวรณ์เลยแล้วกัน มียาคนละเข็มอะ ตอนรอไปทีนะ
ทายะมะพะธนะปะกะสะ
อุ้ย เอาเรื่องจังวะ โอเคไปสุขสันต์วันสงกรานต์กันไกลๆเลย
พุทธายะมะพะธนะปะกะสะจะ สัพเพทวาปิศาเจวะ อาละวะกา
โอ้ยมันคือยากแต่น้อ
อุ้ย เฮียแล้ว พี่ดอน <laughs> ชิบหายแล้ว Energy มาก่อน ผมกินก่อนเลยเดี๋ยววนกลับไปเอายาแล้วก็ฉีดให้เต็มแล้วก็ไปสวดต่อ แผนการมันช่างลึกลับซับซ้อนว่ะ มันเฝ้าเครื่องเลยทีเนี้ยโซนเลยอ่ะ เอาละสิ ผมฉีดยาก่อนแล้วกัน โอเคเลือดเต็มละ เดี๋ยวจุกให้เขาดีไหมเนี่ย โอเคผีอยู่ไกลอยู่
ทายะมะพะธนะปะกะสะจะสัพเพทวาปีศาเจวะ
พี่ดอนจุกไปนะเดี๋ยวผมสวดก่อน
อาละวะกาทะ
เดี๋ยวเพิ่งรีบตายนะ
คะขัง ตาลปัตตา ทิสวา สัพเพยักขา ปะลายันติสักกัสสะ
โอ้ย โอ้โหเอาละสิ ไปละมาดิเฮ้ยติดอะไร อะไรแล้วไปแล้วครับ อุ้ย นี่ไงนี่ไงเรา มาดิมาดิ นี่ไงเราไปแล้ว อุ้ย อย่าดึงผมแบบนี้ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยครับ พี่ดอนไปสวดไปเดี๋ยวผม ไอ้นี่ให้ ไปละ วู้ฮู้ เฮ้ยติดอะไรเนี่ย โอ้โห ยังไงยังไง สวดได้เสร็จนะสวดได้เสร็จนะ ผมจะตายแล้วนะครับ เอาแล้วครับ โอ้โหมึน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 ถึงกับมึนงง จนได้ โอเคแต่ถ่วงเวลาสูงสุดได้คะแนนเยอะอยู่ เอ้ยผมมันโอเค แต่อะไรเนี่ย โอเคโอเคหนีไปหนีไปรอดหนึ่งเท่ารอดหมดนะรอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดรีบหนีเลยเร็ว แต่ไม่ไหววะสวด อุ้ยฮุกไม่โดนว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง กลางๆถึงขั้นมึนงง ทุบพื้นแตกหมดเลยว่ะ พี่จะจุกอยู่แค่นี้จริงๆเหรอ
Tomorrow.
ยังไงครับผม มันก็ทั้งวันอยู่อย่างนี้แหละนะ ไม่เหมือนหัวกันบ้างเหรอ นะฮะดูเขาเล่นกันไปครับผม ตายไหมนั่นไงรีบไปได้แล้ว มันจะวนอยู่แค่นี้จริงๆเหรอ
The next day.
เฮ้ยจะไล่ตามทันแล้ว นั่นไงฮุกโดนแล้วโดนตายซะหนึ่งทีมันวนจนตายจริงๆว่ะ <laughs> วนอยู่ตรงนี้มันจะ5 นาทีอยู่แล้วนะ โอเคครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับผมก็อย่าลืมนะครับว่ามิวมิวนะครับสายซับไม่ใช่สายบู๊ไม่ใช่สายจุกนะครับก็ skill เขานะครับผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบในระดับหนึ่งเลยนะถ้าเล่นดีๆอ่ะแล้วก็ถ้ามาแบบสื่อสารกับเพื่อนได้มากับเพื่อนอย่างเงี้ยเล่นด้วยกันเป็นทีมอ่ะผมว่ามันได้เปรียบสุดๆเลยนะ คือแบบใช้หลอดยาหลอดเดียวอ่ะแล้วฮิวกันเป็นกลุ่มอ่ะ ผมว่ามันคุ้มอ่ะมันคุ้มกับยาหลอดหนึ่งจริงๆอ่ะน่าจากที่แบบใช้หลอดยาเดียวใช้ได้แค่คนเดียวแล้วก็ครั้งเดียวด้วยแต่นี่หลอดยาเดียวนะครับผมก็สามารถฮิวให้เพื่อนได้ทุกคนเลยนะครับคือถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างที่โกงในระดับหนึ่งเลยนะแต่อย่าลืมครับผมไม่ใช่สายจุกไม่ใช่สายบูนะฮะก็โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย